รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับ รูปหนึ่ง มีความยาวด้านเป็นจำนวนเต็ม ถ้าเพิ่มด้านกว้าง1และเพิ่มด้านยาว3จะทำให้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปใหม่ เป็น2เท่าของพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปเดิม สมมุตินะครับพี่ขอให้ความกว้างสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็น x และ พี่ให้ ด้านยาวเป็น y ครับ ด้านยาวเป็น y เพิ่มด้านกว้าง1หน่วย เพิ่มด้านยาว3หน่วยอ่ะก็ยาวหน่อยเนาะ นี่ครับ นี่ ตรงนี้ x ของเรานะครับ ความกว้างเนี่ยเพิ่มไป1หน่วย ก็คือ x บวก1แล้วก็ความยาวเนี่ยเพิ่มไป3หน่วยครับก็คือ y บวกด้วย3ครับ ส่งผลทำให้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า อันใหม่เป็น2เท่าของรูปสี่เหลี่ยมรูปเดิม ก็จะได้เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหญ่ อันใหม่ ลบด้วย มีค่าเท่ากับครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปเดิม พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปใหม่เนี่ยเราก็คูณกันได้เลยเป็น x บวก1คูณกับ y บวก3ครับ x บวกด้วย1นะครับคูณกับ y บวก3พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เป็น2เท่านะครับพี่ต้องใส่เลข2ข้างหน้าด้วย2เท่า2เท่าของ x คูณ y ถูกไหม กระจาย x เข้ามานะครับเป็น x คูณ y กระจาย x เข้าไปนะครับกลายเป็น 3x แล้วก็กระจาย y เข้าไปที่1นะครับกลายเป็น y แล้วก็บวกด้วย3ครับ มีค่าเท่ากับ 2xy หลังจากนั้นพี่ข้อย้ายข้างสมการนะครับเด็กๆก็ ลบกันได้เลย 2xy ย้ายมาลบกับ xy นะครับก็จะได้เป็น 3x บวก y ลบกับ xy 3 ตัวนี้ขอย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นลบ3ครับ3 ตัวนี้ขอย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะได้ลบ3ทีนี้พอได้ลบ3เนี่ย พี่ก็พยายามจัดรูปนะครับโดยการดึงตัวร่วม ทีนี้ดึงตัวร่วมดึงยังไงนะครับพี่ขออธิบายอย่างนี้ เดี๋ยวพี่อธิบายนะ เดี๋ยวพี่อธิบายตอนทีเดียวนะครับเดี๋ยวหลายคนจะสงสัยว่าพี่ทำไมต้องลบ3อีก ดูนะ ขอลบ3ไปทั้งสองฝั่งครับ แต่เย็นๆนะครับเดี๋ยวรู้ ว่าทำไมต้องลบ3 พี่ใส่ลบ3ไป2ฝั่งนะครับพอใส่ลบ3 2ฝั่งเนี่ย ตรงนี้ พี่ก็ใส่เป็น y ลบ3นะครับ แล้วก็ 3x บวกกับ 3x ลบ xy เท่ากับลบ6ตรงนี้เป็น y ลบ3ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดน้องดึงตัวร่วมออกไปนะครับ ดึงตัวร่วมออกไปเนี่ย มันได้เป็น3แล้วก็ x ลบ ด้วย y ขอโทษดึง x ครับดึง x ถ้าเกิดพี่ดึง x ออกไปนะครับดึง x ออกไป มันก็จะกลายเป็น3ลบ y เท่ากับลบ6เฮ้ยเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วอีกนิดเดียว y ลบ3มีค่าเท่ากับ x 3ลบ y พี่อยากจะให้ตัวนี้เท่ากันได้ไหมพี่ขอดึงเครื่องหมายลบออกไป ถ้าพี่ดึงเครื่องหมายลบออกไปนะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น y ครับ เพราะลบ y คูณ y ได้ลบ y ครับตรงนี้จะกลายเป็นลบ3นี่เห็นไหมครับอ้าวแป๊บนึงนะกดผิดy ลบ3แล้วก็จะมีค่าเป็นลบ6ครับ นี่คือหลักการของการแก้สมการนะครับ รูปแบบ ของโจทย์ที่ชอบใช้ที่จริงก็คือเตรียมอุดมครับ สมการนี้นะครับเจอบ่อยมากๆนะครับใน ใครที่จะสอบเตรียมนะครับนี่ ทำไมพี่รู้ว่าต้องใช้3พี่สังเกตจากเลข3ข้างหน้า x ถ้าตรงนี้เป็น4พี่ก็ลบ4ทั้งสองข้าง เพราะว่าพี่ มองออกว่าถ้าพี่ใส่3ไปเนี่ย มันจะกลายเป็น3เหมือนกันแล้วจะดึงตัวร่วมได้ไง มันจะกลายเป็น3เหมือนกันแล้วดึงตัวร่วมได้นึกออกไหม แต่ตัวร่วมที่พี่หมายถึงก็คือพอเราบวก3ปั๊บเราต้องกลายเป็นเอาตัวนี้ไปคู่กันแล้วเอาตัวนี้ไปคู่กันเพื่อให้ x ไปดึงตัวร่วมกับ x ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า แล้วเราจะทำด้วยตัวเองเนี่ย น้องจะรู้ได้ไงว่าที่น้องทำมาเนี่ยมันถูกต้องก็สังเกตครับ ก้อนนี้ กับก้อนนี้ ถ้าน้อง ทำถูกต้องจริงสองก้อนนี้ต้องเหมือนกัน คือถ้าเกิดน้องจัดรูปมาตูด แล้วปรากฏว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ ให้รู้เลยว่าเรา มาผิดทางแล้ว แต่ถ้ามาถูกทางปุ๊บเหมือนกันเนี่ยมีโอกาสถูกสูงแน่นอนอ่ะดึงตัวร่วมอีกครับ พี่ดึง y ลบ3เนี่ยออกไปข้างนอกเนาะมันก็จะกลายเป็น1ลบ y 1ลบ x ครับโทษเท่ากับลบ6ครับ1ลบ x นะครับเท่ากับลบ6ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับพี่อยากจะทำให้ มันเป็นค่าบวก จะได้คิดเลขง่ายขึ้น ตรงนี้อยู่ในรูปผลคูณ พี่ขอคูณลบ1เข้าไป ทั้งสองฝั่ง สมการ มันก็จะกลายเป็น6ครับ แล้วก็ y ลบ3กับ x ลบ1ครับ นี่เห็นไหมครับไม่งงนะไม่งงนะ บางคนบอกพี่ครับแล้วพี่ไม่เอาลบ1คูณเข้าไปหรอครับที่ตรงนี้ไม่จำเป็นครับเพราะว่ามันอยู่ในรูปผลคูณครับมันไม่ได้อยู่ในรูปผลบวก หรือลบถ้ามันอยู่ในรูปบวกหรือลบเราต้องคูณลบ1ทุกตัวแต่อันเนี้ยมันอยู่ในรูปผลคูณ ที่ทำให้ x เป็นบวก แล้วก็ทำให้ลบ6เป็นบวกโดยการคูณลบ1หลังจากนั้น6ของเรานะครับก็แยกกรณี6กับ1อ่ะ6กับ1เขียนก่อน เดี๋ยวขอลบนิดนึง6เนี่ยก็มีอยู่หลายแบบเนาะ แบบแรกก็คือ1 6กับ6 1หรือไม่ก็3 2กับ2 3เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะใช้แบบไหนแบบแรกก่อนนะกันนะครับแบบที่1แบบที่1นะครับก็คือ y ลบ3เนี่ยเท่ากับ1กับ x ลบ1เท่ากับ6 y เดียวจะได้4 x เดียวจะได้7ปึ๊บแอบดู x คือด้านกว้างเป็นไปไม่ได้ y คือด้านยาวไม่เอาแบบนี้ไม่ได้นะครับผิด เพราะว่ามันไม่สอดคล้องนะครับด้านกว้างกับด้านยาวต้องสอดคล้องไม่สอดคล้องกับโจทย์ แล้วถ้าเป็นอันที่สองล่ะ y ลบ3เท่ากับ6 x ลบ1เท่ากับ1 y เดียวจะได้9นะครับ x เดียวจะได้2เป็นไปได้เป็นไปได้ เก็บค่าไว้ก่อน ไปเช็คอีก2ตัวครับ ไปเช็คอีก2ตัว เคสที่3ครับ เคสที่3ครับก็คือ y ลบ3มีค่าเป็น3แล้วก็ x ลบ1มีค่าเป็น2 y เดียวได้6นะครับกับ x ได้3แล้วก็ต่อไปนะครับเคสสุดท้ายนะครับ y ลบ3เท่ากับ2กับ x ลบ1เท่ากับ3ตรงนี้จะได้5นะครับตรงนี้จะได้5นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะได้4โอเค ตรวจต่อนะครับยังไม่ตอบนะเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในโจทย์กันต่อครับเด็กๆ อันนี้5นะครับอันนี้5นะครับอันนี้4นะครับอันนี้5นะครับ x ตรงนี้เป็น4ครับ โอเค มาถึงตรงนี้มีใครสงสัยไหมครับไม่มีพี่ไปต่อนะ ดูก่อน x เป็น3 y เป็น6เป็นไปได้ x เป็น4 y เป็น5เป็นไปได้แสดงว่าตัวที่เป็นไปได้นะครับก็คือมีอยู่3เคส1 2 3กว้าง2ยาว9กับอีกตัวหนึ่ง กว้าง3ยาว6กับอีกตัวหนึ่งกว้าง4ยาว5เขาต้องการพื้นที่สี่เหลี่ยมเดิมมากที่สุดนะครับก็ต้องใช้อันนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าคูณกันได้18คูณกันได้18คูณกันได้20นะครับกรณีนี้ยาวที่สุดครับ ด้านกว้างต้อง4นะครับด้านยาวต้อง5พื้นที่เดิมมากสุดก็คือเป็น20ตารางนะครับ20ตารางหน่วย20ตลนนะครับตารางหน่วย อ่ะโอเคครับจด ครับ เราต้องใส่เลขที ละกรณีก็เพื่อจะดูว่ามันสอดคล้องกับรูปไหม และเพื่อให้รู้ว่าพื้นที่เดิมมากสุดเท่าไหร่ด้วย อันเนื่องมาจากเลข6ตัวนี้ไงครับ อันเนื่องมาจากเลข6ไง อะไรบ้างคูณกันได้6ก็1 6 6 1 3 2 2 3ไงครับ รูปแบบนี้วมวก็ชอบนะรอบ2อ่ะบอกเลยนะครับให้คิดหลายๆแบบจำได้ไหมที่พี่ติว part แรกที่เป็นข้อสอบเก่าปี67อ่ะแบบนี้ก็มีนะครับ ของวมวนะครับก็ให้เราชอบแยกเหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่โจทย์แบบนี้เขาจะให้เลขตรงนี้น้อยๆไม่งั้นน้องต้องไปนั่งแยกเยอะ ก็คือเป็นเลขที่ตัวประกอบไม่มากอ่ะ เพื่อให้มันสมดุลกับเวลาที่เขาให้สอบ หรือไม่ก็ใจดีหน่อยให้เป็นจำนวนเฉพาะไปเลย ก็คือคิดแค่กรณีเดียวก็คือ เลขนั้นคูณกับ1ไง โอเคให้โจทย์อีก2นาทีนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อแต่ว่าเดี๋ยวพี่ ไปดูหน้า9นะครับหน้า8น้องเองได้นะครับ พื้นที่เดิมมากสุดเท่าไหร่ครับพื้นที่เดิมมากสุดเท่าไหร่ก็ต้องตอบ20ไหมครับตรงนี้18ครับตรงนี้18ครับตรงนี้20ครับมากสุดก็คือ20ครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมรูปผืนผ้ารูปเดิมมากสุดเท่าไหร่นะครับต้องตอบ20นะครับต้องตอบ20นะครับเห็นไหมครับ20มากกว่า18 2ตัวนี้